สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง วิเคราะห์ลำดับปาร์ตี้ลิสต์เพื่อไทย หมากเกมนี้ระดับเซียนขี่เมฆ เกาะติดสถานการณ์ศึกชิงหมายเลขจบบริบูรณ์ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในบรรดาพรรคขนาดกลางขนาดใหญ่ต้องยอมรับว่า เสี่ยหนู นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย มือช่างทองที่สุด สามารถหยิบชิ้นปลามันได้เลขตัวเดียวเบอร์ 7 ขณะที่ค่ายใหญ่อื่นๆ ดวงสมพงษ์กับเลข 2 ตัวยกแผงทั้ง เพื่อไทยเต็งแชมป์ได้หมายเลข 29 พลังประชารัฐของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเบอร์ 37 พรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เบอร์ 22 แต่ขอบอกว่าดีกว่าได้เบอร์ 3 ก็แล้วกัน พรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 26 พรรคชาติไทยพัฒนาหมายเลข 18 พรรคไทยสร้างไทย 32 ชาติพัฒนากล้า 14 เสรีรวมไทย 25 ประชาชาติ 11 เพื่อชาติ 24 ขณะที่เบอร์ 1 ตกเป็นของพรรคใหม่ชื่อโนเนม เช่นเดียวเลขพิมพ์นิยมหมายเลข 8 พรรคแรงงานสร้างชาติและหมายเลข 9 พรรคพลัง หยิบชิ้นปลามันกันไปหน้าตาเฉย เอาเป็นว่าหมายเลขที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับ ไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จ ตัดสินชี้ขาดว่า ใครจะสุดยอด เบียดเข้าป้ายคว้าชัยชนะในเลือกตั้งใหญ่ในวันที่ 14 พฤษภาคม ชัยชนะจะตกเป็นของพรรคที่นโยบายดี การหาเสียงของผู้สมัครสามารถเรียกศรัทธาจากประชาชนได้ทุกภาคส่วน ทีนี้มาโฟกัสภาพรวมถึงการจัดสสบัญชีรายชื่อ หรือปาร์ตี้ลิสต์ เมื่อสำรวจตรวจแถวเบอร์ใหญ่ๆ ครบทุกพรรคแล้ว ขอคารวะฮ่องเต้พรรคเพื่อไทย ว่าจัดแถวได้ระดับเซียนขี่เมฆมากที่สุด กล่าวคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ส่งเข้าประกวดเต็มอัตราศึก 3 คน อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรกับนายเศรษฐา ทวีสินขาลอย แต่ไม่เสียรังวัดเพราะวางตัวให้ นายชัยเกษมนิติสิริ ลงสสบัญชีรายชื่อไว้ลำดับที่ 11 สองคนเก่าแก่ที่ใครๆมองว่าเข้าสู่วัยปลายคนน่าจะหมดสภาพแต่เพื่อไทยไม่ทิ้งขว้างเหมือนขอนไม้ไร้ค่า ให้พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินกับสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคขัดตาทัพเก่า นั่งปาร์ตี้ลิสต์หมายเลข 1 และ 2 ขณะที่ภูมิธรรมเวชยชัย ชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นกุนซือผู้มีบทบาทที่ทรงพลังมากที่สุดคนหนึ่งในขณะนี้ แต่รั้งบัญชีรายชื่อลำดับที่ 100 บ๊วยสุดเช่นเดียวกับสนธยาคุณปลื้มแม่ทัพภาคตะวันออกบ้านใหญ่แห่งชลบุรีถูกวางตัวไว้ในลำดับที่ 99 เจ๊แจ๋นพวงเพชรชุลละเอียดแม่ทัพหญิงเมืองหลวงที่โชว์ผลงานเข้าตาเมื่อศึกเลือกตั้งสก.ครั้งล่าสุดและยังได้รับฉันทานุมัติให้คุมทัพสนามกทม.ดูแลทั้ง 33 เขตชื่อหล่นไปอยู่ในโซนท้ายๆของตารางที่ลำดับ 98 การที่ทั้ง 3 มือโปรไม่มีชื่ออยู่ในปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ต้นๆเสียสละรั้งท้ายถือว่าพรรคเพื่อไทยเดินหมากชาญฉลาดกิน 2-3 ต่อเข้าฮอส ช่วยลดกระแสกดดันไม่ให้บรรดาหมายเลขที่ 70-97 เอะอะพากันโวย ปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคหงายออกมาลูกแถวทุกระดับพากันเงียบกริบ เลือกตั้งเสร็จหากเพื่อไทยชนะถล่มทลายพวกที่อยู่ในบัญชีท้ายๆได้ตำแหน่งเสนาบดีนี่คือการเดินหมากที่ชาญฉลาดของเพื่อไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ